สวัสดีครับเม่นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต phuket นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจัดทำขึ้นโดยเฉพาะนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเฉพาะกิจ ซึ่งจัดทำให้กับกลุ่ม A บวกบวกบวกชิเลเนะนะครับ ของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งสร้างสรรค์โดยพวกเรานะครับ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต phuket นะครับ ในวันนี้เราจะมาถามกันในหัวข้อที่ว่า ระหว่างจีบต่อหน้ากับจีบในแชท พวกเขาจะเลือกอะไรกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ
ครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่หน้าห้อง 6310 นะครับของน้องๆ วันนี้เราจะเข้าไปเฟ้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยเพื่อตอบคำถามของเรากันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ในห้อง 6310 นะครับ วันนี้เราจะเข้ามาถามน้องๆ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต phuket นะฮะว่าน้องๆเขาจะเลือกอะไร ระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับ คนแรกเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแทนครับ
ชื่อแทนน้อง พี่จะถามว่าน้องจะเลือกอะไรครับ ระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบครับ
เดินเข้าไปจีบครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็มันตรงๆดีครับ เราอยากจะรู้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงเวลาเราเข้าไปจีบครับ
ชอบแบบเปิดเผยครับ ขอสามคำครับ
ซึ่งซึ่งหน้าครับ
ซึ่งซึ่งหน้าครับโอเคสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อหนิงค่ะ
หนิง วันนี้แม่จะถามหนิงว่าหนิงจะเลือกอะไรครับ ระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบ
แชทจีบค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าแชทจีบเราคุยอะไรก็ได้เขาก็ไม่เห็นอาการเราเพราะว่าเราเขินอะไรแบบนี้อะค่ะ
อายขี้อายครับ ผู้หญิงขี้อาย ขอสามคำครับ
กูเขินนะ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมครับ
น้องเกมครับวันนี้พี่เม่นมาถามน้องเกมว่าน้องเกมจะเลือกอะไรระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบ
แชทจีบครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราเวลาเราพิมพ์แชทเราจะได้ไม่อายอะไรครับ
ขอสามคำครับ
ได้ไม่อายครับ
คนต่อไปเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีครับ
น้องบีดวันนี้พี่เม่นมาถามน้องบีดว่า ถ้าให้เลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบน้องบีดเลือกอะไรครับ
เดินเข้าไปจีบครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าจะให้ ยังไงดี จะให้เขารู้ว่าเราจริงใจขนาดไหนครับ
สายตาแบบนี้ใช่ปะ
ครับ
ขอสามคำครับ
จริงใจนะ
เออจริงใจนะครับ โอเค ครับคนต่อไปนะครับ น้องอะไรครับ
น้องปิงครับ
ปิงครับพี่เว้นถามน้องปิงว่าถ้าให้เลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบน้องปิงเลือกอะไรครับ
เรียกแชทจีบครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ เวลาคุยกันยังไงคือแบบว่า ได้ คือมันพิมพ์ได้ลึกอะไรได้เพลินๆอะไรอย่างนี้ ครับ
ขอสามคำครับ
แชทดีกว่า
โอเคขอบคุณครับแชทดีกว่านะครับแชทดีกว่า
ครับ ครับ
เฮ้ย นาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
นิวครับ
นิวครับ พี่เว้นจะถามน้องนิวว่า เลือกระหว่าง ถ้าพี่ให้เลือกระหว่างแชทจีบกับเดินเข้าไปจีบน้องนิวเลือกอะไรครับ
แชทดีกว่าพี่
เพราะอะไรอ่ะ
เราจะได้คุยกันก่อนอย่างนี้ไงจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง แล้วค่อยไปจีบจริงๆทีหลังก็ได้
ขอสามคำครับ
แชทดีกว่า
ขอบคุณครับแชทดีกว่าครับ น้องครับ ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อก๊อฟครับ
อะไรนะ
ก๊อฟครับ
อ่ะชื่อก๊อฟ
Yes
ให้เลือก <laughs> ให้เลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบ น้องก๊อฟเลือกอะไรครับ
เดินเข้าไปครับ
ทำไมถึงเดินเข้าไปครับ
เขาออฟไลน์หนีเราไม่ได้ครับ
ขอสามคำครับ
กลัวไฟดับ
<laughs> ขอบคุณครับต่อไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เจครับ
น้องเจ ถ้าพี่ให้เลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบน้องเจเลือกอะไรครับ
เอาเดินเข้าจีบดีกว่า
เพราะว่าอะไรฮะ
ดูแล้วจริงใจ
อ๋อ ดูจริงใจ สายตาบ่งบอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมขอสามคำครับน้อง
อะไรดี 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 เข้าไปจีบ
โอเค เข้าไปจีบครับ ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต phuket นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามผู้หญิงคนนี้กันครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อมค่ะ
อ้อมไม่จะถามอ้อมว่าให้อ้อมเลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบอ้อมจะเลือกอะไรครับ
เลือกเดินค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เดินมันจริงใจกว่า เพราะว่าได้มาคุยต่อหน้าได้เห็นหน้า
ชอบความจริงใจว่างั้นโอเค ขอสามคำครับ
ชอบคนหล่อ
โอเค ขอบคุณครับ
เฮ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๋าค่ะ
วันนี้นะครับผมจะถามว่าถ้ามีหัวข้อให้เลือกระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบจ๋าจะเลือกอะไรครับ
เดินเข้าไปจีบดีกว่าค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าแบบถ้าเดินเข้าไปจีบมันจะดูจริงใจกว่า
ขอสามคำครับ
กล้าหน่อยดิ
กล้าหน่อยดีนะครับโอเคขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูของกินกันไปถามกัน สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปอค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อติ๊กค่ะ
วันนี้มันมีคำถาม ถ้าระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบปอกับติ๊กจะเลือกอะไรครับ
ติ๊กจะเลือกแชทจีบ
เพราะว่าอะไรครับ
เป็นคนไม่กล้าสู้หน้า
ปอครับ
เลือกแชทจีบเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ว่าใช้วีวีไงก็ต้องแชทไว้นะ
อ๋อถ้าเกิดขอสามคำ
ก็เขินค่ะ
ว่าเขินน่ะ
จีบทางแชท
จีบทางแชทโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งคู่เลยครับ สวัสดีครับน้องสุดหล่อระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบน้องเลือกอะไรครับ
ก็เดินเข้าไปจีบ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันดูจริงใจดีอะ
ถ้างั้นพี่ขอสามคำ ให้กับเดินเข้าไปจีบน้องให้ว่าอะไร
ก็มันชอบ
ว้าก็มันชอบคนต่อไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ น้องลูกแก้วระหว่างพี่ขอถามระหว่าง เดินเข้าไปจีบกับ แชทจีบน้องเลือกอะไรครับ
เลือกเดินเข้ามาจีบค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าแชทจีบมันจะดูไม่จริงใจค่ะไม่รู้เข้าไป
พี่ขอสามคำ
เชิญมาจีบ
เชิญมาจีบครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อไหม พี่ขอถามหน่อยว่าระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบน้องเลือกอะไรครับ
แชทจีบ
เพราะอะไร
เพราะอาย
เพราะอายพี่ขอสามคำกับแชทจีบ
ขี้อาย
ขี้อายอ่ะครับขอบคุณครับครับคนต่อไป สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปา
ผมขอถามว่าระหว่างเดินเข้าไปจีบกับแชทจีบพี่เลือกอะไรครับ
เดินเข้าไปจีบ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ชอบอ่ะ
ขอสามคำครับ
น่ารักโคตร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซันบีมค่ะ
ชื่อซันบีมอีกคนนี้ครับชื่ออะไรครับ
ตวงค่ะ
ชื่ออะไรครับตัวครับ ขอถามคำถามหน่อยว่า ระหว่าง เดินเข้าไปจีบกับแชทจีบเลือกอะไรครับ
เลือกแชทจีบดีกว่า
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่ามีแฟนแล้วเดี๋ยวถ้าเลือกเดินเข้ามาจีบแฟนทืบตาย
ครับผมแล้วตวงอะครับตวงเลือกอะไรครับ
เดินเข้าไปจีบค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็เพราะว่าก็เนี่ยเดินเข้าไปจีบแล้ว
เฮ้ย มีแฟนแล้วมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วตัวครับเลือกอะไรครับเดินเข้าไปจีบครับเพราะว่า นี่ ขอสามคำครับซันบีม
เดี๋ยวแฟนตืบ
ตัวนะครับขอสามคำ
มีแฟนแล้วค่ะ
รักแฟนครับ
โอ้ย ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมก็นั่งอยู่หน้าหอพักหญิงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูผู้โชคดีคนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ เฮ้ยออกมาหรือยังวะ ออกมาแล้วครับ มาแล้วครับ ถามเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อมิ้นค่ะ
ครับน้องมิ้นน้องมิ้นเลือกอะไรระหว่าง เดินเข้าไปจีบกับแชทจีบ
เดินเข้าไปจีบค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราต้องกล้าไว้ก่อนค่ะถึงจะได้
ขอสามคำครับ
กล้าไว้
ขอบคุณครับ ภาคสนามในภาคใต้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต phuket ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและรับฟังครับขอบคุณมากครับ